Every time you are near,
พบกันใหม่ปีหน้ากับงานอวแฟร์ 2025
มาร่วมมากกว่า 100 หน่วยงาน และมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น
งานนี้ก็ชื่อว่า One Stop Open House 2024 ภายใต้แนวคิด Your Future Begins Here: Modern Education for Dream Career หรืออนาคตของคุณเริ่มต้นที่นี่ การศึกษายุคใหม่เพื่ออาชีพในฝัน
3 2 1 ขอเชิญทุกท่านมาอยู่กับเราด้านบนเวทีเพื่อบันทึกภาพนะครับ แล้วก็สื่อทุกแขนงเลยนะครับ ที่จะมาช่วยแนะนำงานดีๆให้กับ
ที่สามารถจะใช้จัดการจราจร ในเมืองได้นะครับ อันนี้ก็ทำ ท่านรัฐมนตรีมาตอนเย็นนะครับ